เอามะม่วงให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณนาย มื้อเช้าวันนี้ก็8 โมงครึ่ง กินปะ อันนี้ช็อตที่สองค่ะ ช็อตแรก รอบแรกยังไม่มีมะม่วง ร้องหามะม่วง ถามเอาไหมเอา ปลาต้มยำค่ะ นี่ต้มแซ่บค่ะ แกะเนื้อหนึ่งตัว กลางวันอีกหนึ่งตัว เย็นก็ค่อยว่ากับข้าวใหม่ กินสองมื้อค่ะวันหนึ่ง กินก็แสนจะทุลักทุเล วันนี้ข้าวสวยนะคะ ไม่ได้ใส่พริกอะค่ะ ให้คุณนายกินเปล่าๆอย่างนี้แหละ ต้มยำปลาทู อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อยไหมเออหน้าตาเหมือนไม่อร่อย <laughs> ยิ้ม อร่อยจริงอะ่ะ เออ เป็นกำลังใจกันหน่อย คนดูแลวันนี้ก็แย่ บ้านหมุนค่ะ สู้กันไป โอ้โหฝ่าจะเอาคุณนายไปอาบน้ำได้ทุลักทุเล ไม่นอนค่ะเมื่อคืนนะเดินมาสองรอบคุณนายยังไม่นอนเลย ดูกล้องคุณนายมอคอนอ่ะอ่ะกินข้าวแหม พูดไปก็มองไป สงสัยต้องช่วยป้อนและ เดี๋ยวคุณนายเป็นอื่น อ่ะ แลจดจดจ้องจ้องอ้ำกินพร้อมมะม่วงเลย อ่ะเออ นั่นแหละช้อนของคุณนายชุดหนึ่งของเราชุดหนึ่งเนาะดูไปด้วยก้าง สลับกันไป คนดูแลก็เมื่อคืนนี้ก็เฝ้าคุณนาย ไม่เชิงเฝ้าหรอก แต่เดินมาดูในกล้อง คุณนายก็ไม่หลับต้องปล่อยเลยอะ่ะ โอ้โหตี 3ยังไม่หลับเลยทำเราไม่หลับไปด้วย มามองค้อน จริงมะ ออกมาก็คุณนายก็นอนไม่หลับ นอนไม่หลับให้ลืมตาอยู่ทำไมก็ไม่รู้ ตายเลยทำเราไม่หลับไปด้วย แล้วเราก็หลับยากยากพอตื่นแล้วหลับยากเลยทีเนี้ยจะเพื่ออ่ะกินกินอ่ะ ให้คุณนายจุดจุดจ้องจ้องช้อน แต่ไม่ได้กินนะคะจออยู่อย่างนั้นแหละ อ่ะเอานี่มะม่วงอ่ะอ่ะอ้ามเออ ต้องกินเองมั่ง จะได้เก่งนะคะ กินกินอันนี้ชุดก็ยังเหมือนเดิมค่ะ แกะแพมเพิร์สดีนะยังไม่หลุด พาเดินไปอาบน้ำหน่อยกลิ่นฟุ้งไปหมดเลย ไม่ไหวจะขี่ไม่ไหวจ้ะไอ้นี่โอ้ยตาย เหนื่อย เหนื่อยด้วยน้ำหนักคุณนายเนาะเห็นตัวเล็กๆอย่างนี้เหอะหนักนะเนี่ย แย่เลยคนดูแล กระดูกไปพร้อมคุณนายแล้ว โอ้ย3-4วันนี้ล้าเลยอ้ามอ้ามร่างกายเราก็ตามตามไปติดๆนะคะ คุณนาย คนดูแลก็ป่วยนะคะ3-4วันเนี้ยเฮ้ยสู้กันไปค่ะเนี่ยเห็นอย่างนี้เหอะหมดนะคะ เนี่ย หมด